ระวังและฉันน้ำกลายเป็นดิน
ผู้ชายบางคนนะ
ไอ้นี่มุงเป็นยิงไปหา
ดูได้นะครับยืนตากฝนดูโคโยตี้
เจอ เจอแกเจอแกเจอให้
แต่เมียให้ไปซื้อของกลัวเป็นหวัดดูสิฮะ
เอาอย่างนี้
<laughs>
ก็ต้องการต้องขาได้ยังใจ ทำไมไม่มาจากละนะให้ตุ้มตะละลุมตุ้มตุ้ม
เฮ้ย มหกรรมโชว์พลังเสียงติดรถยนต์นะครับวันนี้ ให้ทุกท่านที่คิดอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ตัดสินใจง่ายขึ้นกับการที่คุณจะติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์สักครั้งหนึ่งครับวันนี้ครับ
ระวังเถอะนะ
ไพเวซี่พาซ่า ยกขยงนะครับ
เที่ยวอิ้ว
ขุนพลพลังเสียงรถยนต์คุณภาพระดับแชมป์มาโชว์กันนะครับวันนี้
ไหนก็ไม่ป้องกัน ถ้าคิดจะรักกับฉันที่เธอยังช้า
โอ้ย
ไม่รีบมาขอระวังและฉันน้ำกลายเป็นดิน
ฮึบฮึบฮึบเฮ้
จะมุดเข้าไปในมุงเป็นยังไปหา ไม่รีบมาขอยังรีรอและน้องตอนค่ำๆจะมุดเข้าไปจ่อใจเจอ
อย่าไปพี่น้อง
ให้เจอแกเจอแกเจอให้ ให้เจอแกเจอแกเจอให้เก่าอย่างนี้ ถ้าขอต้องแค่ต้องขาได้ยังใจ ทำไมไม่ ละนะให้ตุ้มตะละลุมตุ้มตุ้ม
ตะลุ่มตุมตุม อย่าลืมนะครับอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ครับวันนี้นำมาโชว์กันครับ ถือว่าเป็นตลาดนัดพลังเสียงรถยนต์ครับ
ไม่รีบมาขอระวัง
ไพเวซี่พาซ่าครับ
จะมุดเข้าไปในมุงเป็นยังไปหา
ตลาดนัดเปิดใหม่ครับ
ขอยังดีรอ
ไทยธานีนวนครครับ
จะมุดเข้า
โดยดร.ชาตรีครับ
เจอแกเจอแกเจอให้ตุ้มตุ้ม ให้เจอแกเจอแกเจอให้เก่าอย่างนี้ ถ้าขอต้องแค่ต้องขาได้ยังใจ ทำไมไม่มาจากละนะให้ตุ้มตะละลุมตุ้มตุ้ม
เอ้ย
เจอแกเจอแกเจอให้ตุ้มตุ้ม ให้เจอแกเจอแกเจอให้เก่าอย่างนี้ ถ้าขอต้องแค่ต้องขาได้ยังใจ ทำไมไม่มาจากละนะให้ตุ้มตะละลุมตุ้มตุ้มให้เจอแกเจอแกเจอ ให้เจอแกเจอแกเจอเจอ